ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ มื้อนี้นะครับ เมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับเด้อ อุ้ย ขนมเส้นนะครับ เห็นบ่ครับ ติ้วเรียงกันน้อยๆ งามๆ นะครับ ติ้วงามคักนะครับ น้ำยามื้อนี้ทีเด็ด อุ้ย น้ำยานะครับ เห็นบ่ครับ สุดยอดขนาดนะครับ อุ้ย ค่อยเทลงครับ น้ำยานะครับ ตีนไก่นะครับ กับ อุ้ย น้ำยาตีนไก่ใส่ปลา อุ้ย เบิ่งครับ เทลงครับก่อนครับ โอ้ย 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 ตาย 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 นะครับ เบิ่งครับ เอาครับ เอาคักขนาดนะครับ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับ มาจวดกันเลยครับ มาจวดกันเลยนะครับ เห็นบ่ครับ อุ้ย ใส่ผักนะครับ เบิ่งครับ ติ้วงามๆ ครับ ขนมเส้น แซ่บคักขนาดครับ แซ่บคักขนาด อุ้ย นะครับ สุดยอดคักขนาด เต็มถาดนะครับ ใส่มือก็ได้เด้อครับเด้อ คนเข้ากัน หลายคักขนาดนะครับเนาะ กินกันทั้งกองถ่ายครับมื้อนี้ แฟนเพจพี่จ่า นะครับ อุ้ย ติ้วหนึ่งนะครับ สิบ่คนเนี่ยมันเข้ากันพอปานใดเด้อครับเด้อ นะครับ เฮาสิได้กินเป็นติ้วงามๆ ไปเลยแซ่บๆ นะครับ นะครับ เอ้ย นะครับ ขนมเส้นเป็นติ้ว นะครับ เห็นดูครับ ผสมกันแล้วเด้อครับ นี่จักใส่กันแล้ว จักใส่กันแล้ว บ่เป็นติ้วครับ นี่ อ้าย แซ่บคักขนาด ตีนไก่นิ่มๆ ครับ บ่มีหยาบนะครับ กินแซ่บคักขนาด นะครับ ขนมเส้นเฮาก็เทน้ำมันหาดนะครับ แล้วถาดมันใหญ่ ขนมเส้นมันหลายนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับใครเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานแหน่เด้อครับเด้อ เพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ สุดยอดคักขนาดครับ มื้อนี้เห็นบ่ครับ โอ้ย อีกจะคำกันครับ